สวัสดีครับ วันนี้ก็ส่งงานนะครับที่นครปฐมนะครับกำแพงแสนนะครับ เรามาติดตั้งนะครับเป็น Honda City นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย เป็นตัว RS นะครับ งานติดตั้งก็คือไม่ต้องเจาะไม่ต้องตัดต่อสาย เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องเสียช่องจุดบุหรี่เลย มุมมองกล้องหลังนะครับ อันนี้คือมุมมองกล้องหลังนะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับ เราจะเก็บไว้ข้างในแบบนี้เลย นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือกล้องหลังส่องไปด้านหลัง สวยๆเลย มุมมองกล้องหน้านะครับ ถ้าเราอยู่ดูจากแถว2ส่องไปด้านหน้าจะไม่เห็นกล้องเลยนะครับ เห็นไหมครับ ซ่อนให้เรียบร้อย ตามขอบเก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ เห็นไหมครับลูกค้า เรามาดู ตรงนี้กัน ปกติทั่วไปก็จะเดินสายออกมาไว้อยู่ด้านหลัง ด้านหลังเขามีกล้องถอยอยู่แล้ว แล้วก็ ไม่ต้องออกมาครับ มันจะไม่สวยงาม เพราะแกะแถวนี้มันก็ไม่สนิทแล้ว เราเก็บไว้ข้างในสวยกว่านะครับ แล้วมาดูมุมมองของกล้องหน้านะครับ การเดินสายก็ไม่ต้องแกะคอนโซล ตรงนี้เพื่อที่จะไปแคปกับ USB แล้วก็ที่เสียบช่องจุดบุหรี่ไม่ต้องนะครับ คือร่วมกับฟิวส์เลย ตัวกล้องยึดติดแน่นแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ สวยๆเลยนะครับ งานติดตั้งแบบนี้ แล้วก็แอร์แบ็กซ้ายขวาตัวท็อปจะมีเราก็หลบสายให้นะครับ เก็บให้เรียบร้อยสนิทเหมือนเดิมนะครับ มุมมองจากแถวด้านหน้าส่องไปหลัง เห็นกล้องหลังชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ นัดคิวติดตั้งล่วงหน้านะครับ ลูกค้า สวัสดีครับ